สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินซุปมะเขือกับผัดข้าว สวัสดีค่ะ มากินกันเด้อ ซุปมะเขือนี่ ผักเต็มถาดเลยค่ะ กินบ่หลายเดี๋ยวกิน ผลไม้ต่อนะคะเนาะ มาเด้อมาเด้อน้องก๊อตมากินกับยายครับ ตาน้อยนะดาวมาเด้อลูกเด้อ ซื้อของไทยกินนะจะแม่นซื้อยากเขาซื้อไปเมื่อเราจะของไปซื้อเลยบ่ได้หยังจักอย่างเลยพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆมาเด้อ ฝนมันตกช่วงนี้พายไปออกข้างนอกบ่ได้จ้ะ กินเผ็ดก็บ่ค่อยได้ หาพี่คลิปสิลงให้พี่น้องเบิ่ง ลำบากอยู่ช่วงนี้ไปข้างนอกบ่ได้จ้ะ ซอยเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดคลิปใหม่อยู่ ยังเฮ็ดบ่ทันได้อยู่ ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดงานจ้ะ เฮ็ดอยู่น้อยๆ เพราะโควิดมันเข้ามาอังกฤษอะจ้ะ ไปไสก็ไปยาก เขาบอกว่า อยู่บ้านอ่ะ ดีที่สุด อยู่บ้านดีที่สุดนะคะ คือไป ข้าวผัด ผัดหมู ซื่อ ค่อยชอบ บ่ค่อยชอบ แต่ลองกินได้จ้ะ กินแบบนี้เลยจ้ะ กินผู้เดียว พ่อใหญ่เพิ่นบ่กินข้าวหลายเวลาคือเฮากินคาบเดียวตอนแลง อบกระดูกหมูไว้ให้เพิ่นอยู่ จักสิกินหยังแหม หาเมนูมาลงคลิปบ่ได้พี่น้อง พี่น้อง อย่าเพิ่งแนะนำมาเด้อ เพราะมันยังหายากอยู่พี่น้อง บักเขือนี่ทั่วสิไปหามาได้เลยเนี่ย เขือบ้านเฮาเนี่ย เขือเปราะ คำใดบ่สุภาพก็เพิ่งอย่าว่ากันเด้อจ้า ติเตือนมาแน่ ติเตือนรับคำชมมาแน่รับได้ทุกแต่อย่าด่ากันเด้อจ้ะ รับได้ทุกชนิดแต่อย่าด่า อย่าดราม่า เพราะสิ่งใดที่คนเฮามันต้องบ่มีดีไปหมดเนาะค่ะมันต้องมีพลาด บอกกันได้จ้ะ พี่น้อง ซุปใส่บะเขือปลาแดกซื่อๆก็แซ่บเด้พี่น้อง เพราะอยู่นี่บ่มีกินซุปบะเขือน่ะจ้ะ เนี่ย เพราะว่าเฮ็ดหลาย พ่อใหญ่เพิ่นบ่กินนำ ก็เหลือนะจ๊ะ บ่ต้องถิ่ม เพิ่นบ่กินนำแหม มันกินบ่เป็น แต่อบกระดูกหมูไว้ให้เพิ่นล่ะ เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บอยู่เดะล่ะ พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะ อยู่สาย8บ้านกวด บ้านเฮาได้หยังกินเนาะเนาะ ได้หยังกินแลงเนาะบอกมาแหน่ผู้ใดยังได้หยังกินก็ได้ ทักมาแหน่เด้อได้หยังกินแลง รับชมรับติได้นะพี่น้อง อย่าว่าถ่ายแต่มุมเดียวเด้อ คือมันบ่มีท่านมีขาตั้งกล้องล่ะค่ะ เฮ็ดให้มันชินก่อนค่ะ เดี๋ยวจะชุ่มรอบๆบ้านเนี่ยล่ะเนาะอย่าติกันเนาะ เบิ่งแบบมีสติเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ติรับติรับชมกันอย่าเบิ่งแล้วก็ อย่าทว่ากันนะ เฮ็ดอันไหนผิดไปผิดพลาดไปก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง มืดบ่พี่น้องมืดบ่ เพราะมันนี่อากาศมันครึ้มฝนตก บ่คือถึงเมื่อวาน มื้อนี้วันจันทร์จ้ะ ตอนนี้บ่าย 3 โมงอยู่อังกฤษ อยู่เมืองไทยเฮาก็คือสิ 3 ทุ่มแล้วเนาะ 3 ทุ่มกว่าๆนี่ล่ะ ก็คงสิบ่มีคนเบิ่งแล้วอะนะคะ คือสินอนกันแล้วเนาะ แต่กลุ่มคนเฮ็ดงานก็นอนแล้วล่ะ แต่กลุ่มคนนั่งเบิ่งโทรทัศน์ ก็บ่ทันนอนกันเนาะค่ะ เมื่อวานไปได้บักเขือมาสี่หน่วย พ่อใหญ่ซื้อมาให้ จากร้านไทย ก็เลยมาซุป อยากกินมาหลายมื้อ ติชมกันได้เด้อพี่น้อง บ่ว่ากันเนาะ บ่เคียดบ่ขมดอก ให้แต่พี่น้องบอกมา มันต้องมีผิดพลาดกันได้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มต้น ก็แต่อย่ามาบ้าด่ากันโดยบ่มีเหตุผลนะเด้อค่ะ เพราะเฮ็ดคลิปเนาะ ติชมกันได้เด้อค่ะ เอาล่ะ คลิปนี้ขอเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แน่เด้อ ถ้าชอบอีหลีก็กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้นะพี่น้อง อย่าลืมเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับเบิ่งเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกๆ ทั่วประเทศกับเมืองไทยเฮานั่นแหละ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สวัสดีจ้า